กันที่จังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของตำรวจตระเวนชายแดนค่ะได้สกัดสองหนุ่มชาติพันธุ์ลักลอบขนยาบ้ากว่าสองล้านเม็ดนะคะจากชายแดนแม่ฟ้าหลวงเลี่ยงด่านตรวจค่ะเพื่อหวังส่งของนะคะกลางเมืองเชียงราย ทางด้านของพลตำรวจพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาในคดียาเสพติดพร้อมของกลางยาบ้าจำนวนสองล้านหนึ่งแสนเม็ดโดยการจับกุมในครั้งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบค่ะว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากอำเภอแม่ฟ้าหลวงมุ่งหน้าไปยังอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายโดยใช้เส้นทางบ้านท่าข้าวเปลือกแม่จันดอยหลวงจึงได้นำกำลังนะคะไปตั้งจุดตรวจจนกระทั่งพบรถยนต์ต้องสงสัยยี่ห้อโตโยต้าโคโรล่าครอสสีขาวหมายเลขทะเบียนหนึ่งขอไข่ดชดาห้าหกแปดหนึ่งกรุงเทพมหานครค่ะจึงได้แสดงตัวขอตรวจค้นแต่รถคันดังกล่าวได้พยายามขับรถหลบหนีและเสียหลักลงข้างทางค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่นะครับได้ควบคุมตัวนายชะมูละจะทอเป็นผู้ขับขี่ครับและนายคณากรลาหุนะนั่งโดยสารมาด้วยก่อนจะทำการตรวจค้นภายในรถยนต์คันดังกล่าวมีถุงกระสอบสีดำจำนวนแปดใบวางไว้บริเวณที่นั่งหลังคนขับและหลังที่นั่งผู้โดยสารจากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่ากระสอบทั้งหมดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทยาบ้าจำนวนกว่า สองล้านหนึ่งแสนเม็ดครับ
ค่ะซึ่งผู้ต้องหานะคะก็ให้การค่ะว่าได้รับการว่าจ้างจากนายทุนชาวเมียนมาไม่ทราบชื่อนะคะเพื่อที่จะให้ลำเลียงยาเสพติดเนี่ยไปส่งในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายเพื่อที่จะให้กลุ่มลำเลียงเข้าพื้นที่ตอนในของประเทศทางเจ้าหน้าที่นะคะจึงได้นำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ